สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมมนต์โอม ชาแนลนะครับ หลังจากที่ขนข้าวขึ้นลานแล้วเนาะนะฮะ แล้วก็รอรถนะมานวดข้าวนะฮะ อ้าว ไปทางไหนอ่ะ ไม่ใช่มาทางนี้บ่ โอ้ คุณผู้ชมดูดอกเฟื่องฟ้าทำไมสวยจังเลย โอ้ พวงใหญ่มาก ป๊าด ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าดอกเฟื่องฟ้าจะใหญ่ขนาดนี้นะ โอ้โห แล้วมันงออย่างนี้เลยเหรอ มันงออัตโนมัติเลยเหรอ อ้าว โผล่หน้ามาแทบไม่เห็นแล้วเนี่ย หรือจะใส่ตรงหัวดี เออ สวยจัง โบก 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 จอดด้วย ไปด้วย ไปด้วย เอา เราจะปีนนะคุณผู้ชม <laughs> สนุกจังเลย เอ๊ะ นานแล้วที่เราไม่เคยได้นั่งแล้วก็ชมวิวบรรยากาศแบบนี้
ยืนขึ้นก็ได้นั่นแหละ ยืนขึ้นได้
เอ๊ะ เออ แล้วป้าอยู่ไหนเนี่ย แม่ดาเขาแอบไปไหนกันที ไปนั่งอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
ข้างในบ่
แล้วก็เข้ามาในสวนยาง ก็จะเลี้ยวเข้าในโรงกลาง
ว่านี่ไง ไอ้มองโคมแดงนะ
นะครับ
นี่นะคะทุกคน
FC มาลุ้นกันว่าปีนี้เราจะได้ข้าวกี่กระสอบนะฮะ ปีที่แล้วได้19ปีนี้ให้นิตยาซื้อมาแล้ว50กระสอบ
ฮะ50เลยเหรอ
<laughs> แล้วนิดว่าไง ลองคำนวณดูดิจะได้กี่กระสอบ
กระสอบละครึ่ง
<laughs> อ้าว20เองเหรอ เฮ้ยเสือบอกว่า30นะเนี่ย
เข้า
แต่ข้าวเม็ดใหญ่อยู่นะ รวงใหญ่นะมาดูมาดู
เขา เขาก็จะป้อมได้หลายอยู่ประมาณ นี่ละบ้าน30
อ่ะ FC ลองลุ้นนะ
เสือคิดว่าเท่าไหร่นะ 30
พี่เสือเขาว่า 30
อันนี้จะมีการ
หมดตอกเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
ตอก
300
325
อ๋อเหรอ ประมาณ20กว่าใช่ไหม
มัดใหญ่
อ้าวใครจะถูกนะฮะลองลุ้นกันนะ
25ใครจะถูกนะคะใคร
FC ที่ดูคลิปนี้ก็ลองตอบมานะฮะมาลุ้นกันนะฮะ
ตอบมาใครถูกก็เลี้ยงหมูกระทะไม่ใช่
นะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะรู้แล้วนะว่าจะได้กี่กระสอบนะฮะ
ถ่ายคลิปหรือไลฟ์สด
คลิป นะมาพร้อมกับ
รถก็เข้า
เสบียงนะฮะเสบียงนี่มาจากไหนยังไงนิด
อ๋อ สปอนเซอร์เราเหรอคะเดี๋ยวนะคะ สปอนเซอร์เราก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่สาครนะคะมูลสุวรรณนะคะ
ครับ
ที่เป็นสปอนเซอร์ให้นะคะ
ครับ
พอดีคุณแม่โทรมาพอดีเมื่อคืนนี้นะคะ
อ๋อ
โทรมาก็เลยบอกว่า พรุ่งนี้จะสีข้าวที่ลานองค์ปู่
ครับ
แม่ก็เลยบอกว่าจะเป็นสปอนเซอร์ซื้อน้ำดื่มแล้วก็ กับข้าวแต่ว่า
ครับ
ป้าเขาเพิ่งเผาอะค่ะ ก็เลยให้ลุงพันธุ์ไปเอาค่ะเอาวันนี้นะ
อ๋อให้ ลุงพันธุ์ไปเอาเพราะตอนนี้ลุงพันธุ์ไปซื้อเหล็กที่บ้านม่วงพอดี
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเค ขอบคุณคุณแม่สาครนะครับผมนะผ่านนิตยาบ้านสอมานะฮะ
เครื่องดื่ม
ได้
เซอร์
อาหารและเครื่องดื่มนะฮะซื้อมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้รถของเราก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางนะครับ เนื่องจากว่า ตรงสวนยางนะต้นยางเขาจะนะค่อนข้างแน่นเนอะนะเข้าไม่ได้นะฮะ
ต้นยางเขากรีดแล้ว
ถ้าเสียหายหนึ่งต้นเนี่ยต้องรับผิดชอบเขาเท่าไหร่
โอ้2 เกือบ 3เลยนะคะ
นาน
เพราะต้นหนึ่งเนี่ยกว่าจะเลี้ยงมา7-8 ปีหนูกว่าจะกรีดได้
อืม
แล้วแต่เขาแล้วเอาอีก
นั่น ต้นละ2,000 ถึง 30,000เลยนะฮะถ้าเสียหายนะฮะ
หอยกีดได้10 ปีเนาะ
โอ้ ต้นยางต้นหนึ่งกรีดได้เป็น10 ปีเลยเหรอ
ทีเขาเรียกเยอะกว่านั้นก็ต้องได้ให้เยอะกว่านั้นนะคะพี่เสือ
ก็เลยเป็นที่มา
แถวบ้านหนูกับรุ่นนั้นนะ
ก็เลยเป็นที่มาของการเปลี่ยนเส้นทางมาเข้าตรง หน้าบ้านของป้าอ้วนแทนนะครับผม
เสเวทางไม่ผ่านมาเมื่อเช้า
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ก็ให้ลุงพันธุ์ไปเสเวทางอยู่ดิ
เลย
เออ
เออ อ๋อใช่ฮะ มันจะมีไอ้นั่นน่ะด้านข้างที่เป็นไอ้ท่อปล่อยข้าวเปลือกไง
อ๋อ
มันติดตรงนั้นแหละ
ปล่อยฟาง
ปล่อยฟางบ่ <laughs>
พี่เสือต้องให้ลุงมาถูตรงนี้
ขึ้นบ่ได้เด้คันบ่นั่นน่ะคันบ่เอารถไถมาดันทางนี่
มันต้องขึ้นก่อนมาถึงตรงนี้แหละถ้าอย่างนั้นน่ะ ต้องขึ้นตั้งแต่แถวแถวนั้นเลยใช่ใช่ เออขึ้นแถวนั้นเลย ถ้าตรงนี้ขึ้นไม่ได้เพราะว่า FC ถมที่แล้ว ตรงนั้นยังไม่ได้ถมเท่าไหร่
โอ้ต้องขึ้นทางนั้นเราลืม
เออได้แล้วได้แล้วเฮ้ ได้อยู่ข้างๆเนาะนิดเนาะ ใช่ไหมเข้าตรงนู้นน่าจะได้อยู่นะ
แต่ลืมว่าให้ลูกมาสโลปให้เนาะได้อยู่แล้วมั้ง
ตอนขึ้นน่าจะง่ายแต่ตอนลงไง จะยากเนาะ
อันนั้นเอาเหยียบเบรกเยอะๆอยู่ ตอนนี้แล้วไงอยู่
พอได้อยู่เอามาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น ว่ารถจะขึ้นมาได้ไหมนะครับเพราะที่ของคุณยูโรเนี่ยค่อนข้างจะถมสูงเนาะ เดี๋ยวตอนนวดข้าวอ่ะเราจะไม่ตัดคลิปนะให้ดูยาวๆเพื่อดูว่ากี่นาทีเสร็จ
เปลี่ยนเส้นทางนะคะ ตอนแรกว่าจะมาทางนี้ โอ้จะมาเมืองยาว เมือง สั่งข้าวนะคะมีบ้านสวน
ข้าวประมาณ300 มัดนะฮะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะมาลุ้นกันในคลิปหน้าว่าจะได้กี่กระสอบขอบคุณที่รับชมมนต์โอม ชาแนลครับผมสวัสดีครับ